สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้ว ได้เวลาเค้าปลาร้าแล้วพี่น้อง อันใหม่มาแล้ว น้ำแห้งปลาก็มาเลย <laughs> แย่ก็ต้องทำพี่น้อง โอ้ย ปลาเนี่ย ตำบักหุ่งแซ่บเด้อ ตำเป็นตูเป็นตูเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดกินดิบเนาะ แต่ปลาร้านั้นต้องได้ปีก่อนนะจ๊ะ เนี่ยตอนนี้เราเค้าปลาร้าประมาณวันที่ 3 มีนา แต่เราหมักไว้แล้วประมาณ 2-3 เดือนแล้วพี่น้อง พอเค้าใส่กับรำมันก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมา ก็หมักไปอีกสัก 9 เดือน แต่ถ้ามันหอมแล้วก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันตัวมันแข็งพี่น้อง เราเอามาล้างก่อน เพราะว่าเราหมักไว้เค็ม เราหมักไว้เค็ม ตัวสวยๆ พี่น้อง เผื่อมีงบประมาณกลับบ้านพี่น้อง เผื่อมีงบประมาณได้กลับบ้าน กลับอีสานบ้านเฮาก็จะเอาไปขาย มีคนบอกสูตรว่าหมักไว้เค็มๆ พอเราจะเอามาทำปลาร้าเราก็มาล้าง ล้างสักสองสามน้ำ คนตัดก็ตัด อ้าว หมาอะไรวะ หืม มึงเปิดน้ำมึงหลอย มึงปิดไม่ปิดนะสิ มึงหลอยมาเนี่ยใช่ไหม นั่น พยักหน้าอีเวร มึงรู้ดี มึงไม่ปิดน้ำนะมึงมาเนี่ย Welcome to Thailand. มีกี่ถังแล้วนะ
ปลากระติ๊งนะอ้อยเอากิโล กว่า
โอ้ยอย่าถามกูเถอะแล้วแต่อารมณ์กูสิใส่ <laughs> บ่มีสูตรตายโต มันแดงแล้วก็เอา จั่งสิเอาสูตรใดละแห้งเอ้ยจั่งสิแซ่บ เนาะกูปลาแดกมันก็เค็มเนาะ
ถ้าว่าเราใส่เยอะนะมันจะอร่อย
ใช่ไหม
ใส่น้อยมันไม่อร่อย มันไม่หอมไม่นั่น
ปกติแล้วกูจะคั่วเอาข้าวเหนียวคั่วนะ แล้วก็มาบด อีงานเนี้ย ยืนมากกูก็บวม
เป็นไต
ไตด้วยเกาด้วย ห้าโรคอะ แต่ไม่ได้กินยานะ แล้วว่าถ้ามันไม่ไหวก็จะไปหาหมอ มันแบบคล้ายๆมันไม่มีแรงไงแห้ง มันอ่อนแรงบางวันก็ ถามว่ามันปวดไหมตรง ไอ้ข้อเข่าข้อขามันก็ปวดแต่มัน ไม่ได้ปวดแบบรุนแรง มันบอกยังไงอะ แต่มันเหมือนมันไม่มีแรงอะ เขาบอกจะพ้นปีนี้ไหมละตัว ตายก่อนก็หมดเวรหมดกรรมก่อนเด้อ
ตาโกะตะคนที่เอามาน่ะเขาไปฉีดเนี่ยน้องอ่อน
ไม่เอาไม่อยากฉีดไม่กล้าฉีด กลัวยาสตีรอยด์ไม่ใช่อะไรหรอกแห้ง
เขาไปฉีดทุกเดือน ฉีดทุกวัน
โอ้ยฉีดมันก็เบาเอง พอหมดฤทธิ์ยาแล้วมันก็เจ็บขึ้นมา ไอ้โรคพันนี้มันให้หายมันไม่หายหรอก โรคไตโรคเกาต์โรคอะไรนะ แค่ว่า เราก็
ขนไป
บ่อยก็ปล่อยมันก็คือไม่ได้คิดกับมันพูดง่ายๆ ไม่ได้คิดว่า ไม่ได้แบบมานั่งพะวงว่าเจ็บปวดแต่แค่ว่า เวลาเราทำอะไรมันไม่ถนัด มันไม่มีแรงอย่างเงี้ย ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ ทำไปแล้วก็พักไป ไม่น่าเชื่อ พ่อแม่กูเอาแต่โรคมะเร็งนะแต่กูทำไมได้หลายโรคเหลือเกินล่ะ <laughs> มันก็อยู่ที่ ปากเราด้วยแหละ ตามใจปากนะ เครียดก็กิน ทีเนี้ยมันเอาคืนทีเนี้ย มึงรู้ไหมว่ามันเอาคืน แต่ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ แค่นั้นแหละ เมื่อไหร่มึงเจ็บ วันไหนเจ็บปวดก็นอนพักผ่อน วันไหนหายก็ทำงาน ไม่กลัวอะไร กลัวแต่จะกลัวตัวเองเป็นอัมพฤกษ์อะแห้ง บ่ยอมเด้อ อะไรอะ จอมโวยวาย เดี๋ยวแม่จะเสร็จแล้ว คลิปนี้ไม่มีสาระนะคะ สาระก็คือจ่มบ่นไปซะงั้นแหละ ใครมีสูตรปลาร้าอร่อยอร่อย โอ้โห หมักไว้เนาะพี่น้องเนาะ ตัวแดงแป๊ดเลย ถ้าเราล้างขี้ล้างอะไรมันออกดีๆ เด้อพี่น้อง ยายอ้อยก็อยากเอามาโชว์ไปงั้นแหละ ถามว่ายายอ้อยมีสูตรปลาร้าตายตัวไหม ฮึ ฮึ บ่มี บ่มี ตอนนี้เรามาล้างความเค็มมันออก เดี๋ยวนี้เราไปเค้าเราก็ไม่ต้องใส่เกลืออีกพี่น้อง อันนี้สูตรของมีคนบอกมาอีกทีหนึ่งนะ เขาบอกว่าเค้าไว้เค็มๆ เลย เวลาจะหมักปลาร้าแล้วค่อยเอามาล้าง เราก็เลยลองทำดูพี่น้อง ปลาไม่ได้ซื้อได้หาเชื่อไว้ก็ไม่เป็นไร <laughs> คลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ในช่องยายอ้อยมาเรชาแนล